ขอต้อนรับเข้าสู่ THE PAYAKORN ค่ะ คลิปนี้จะพูดถึงแหล่งการหาเลขเด็ด แหล่งที่มาของเลขของแต่ละลัคนาราศี ประจำงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่า ราศีของคุณจะได้เลขจากที่ไหนกันบ้างค่ะ แหล่งที่มาเลขเด็ดของชาวราศีธนู ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้ชี้นำในการซื้อแต่อย่างใดนะคะ เป็นเพียงการทำคลิปเอาใจผู้ชมที่ต้องการเลขเด็ดเท่านั้น ถ้าถูกยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันบ้างค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยว่าแหล่งที่มาเลขเด็ดของชาวราศีธนูจะมาจากที่ใดค่ะสำหรับชาวธนูดาวประจำตัวตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ ส่งผลให้คุณมีความโชคดี สามารถลุ้นเลขเรียงเบอร์ได้ดี โดยตัวเลขที่เกี่ยวกับปุตตะจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับเครือญาติพี่น้อง เลขเด่นชุดแรกจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องจะเน้นไปในทางที่คนที่อายุน้อยกว่า เช่นเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์หรือเลขที่ให้ญาติหยิบให้ก็จะถูกโฉลกตามเกณฑ์ดวงดาวค่ะ สำหรับชาวธนูยังมีดาวศุกร์ของชาวธนูย้ายมาเป็นราชาโชคอีกดวงหนึ่งในภพมรณะ คุณจะมีเกณฑ์ได้รับโชคจากการสูญเสียเจ็บป่วยได้ ส่งผลให้เลขที่ถูกโฉลกรองลงมาจะเป็นเลขจากการสูญเสียเสียหายเจ็บป่วย หากป่วยให้ลุ้นเลขห้อง หากรถชนให้ซื้อเลขรถประมาณนี้ค่ะ สีเสื้อที่ถูกโฉลกกับการเสี่ยงดวงจะเป็นสีโทนสว่าง สีฟ้าถูกโฉลกในการเสี่ยงดวงลุ้นเบอร์ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านได้เลขที่ใช่เลขที่ถูกใจแล้วขอให้ตรง ขอให้ได้ ขอให้ถูกนะคะ การลุ้นเลขเสี่ยงดวงเอาแต่พอดีจะได้ไม่ทุกข์ คลิปนี้ขอย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้แนะนำในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง THE PAYAKORN ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ